ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา โตโยต้า อัลติส ซี เอ็น จี นะครับจากกทมนะครับ ลาดพร้าว วันนี้สอบถามลูกค้าครับตอนเข้ามาการเป็นไงครับลูกค้า
ก็ เอ่อเครื่องสะดุดครับ เครื่องเดินไม่นิ่ง แล้วก็ เอ่อแก๊ส ไม่ค่อยเข้าครับ
อืม ตอนนี้หลังจากแก้ไขแล้วล้างหัวฉีดให้เรียบร้อยแล้วมาเทสแล้วเป็นไงบ้างลูกค้า
ก็เครื่องเดินนิ่งครับ แล้วก็รอบมาไวครับ
อืม
กำลังกำลังดีขึ้นเยอะเลยครับ
อืมเหยียบติดเท้าดีไหม
ครับเหยียบติดเท้าดีครับ
อืมตอนนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วผ่านแล้วนะครับ
ครับ
โอเคคันนี้ก็ที่เจอคือหัวฉีดสกปรกมากนะล้าง ล้างเข้ามาก็ใช้ได้เออผมสอบถามลูกค้าคันนี้ได้เปลี่ยนหัวฉีดไหมครับ
เออไม่ได้เปลี่ยนครับ
ไม่ได้เปลี่ยนนะแค่ล้างอย่างเดียวนะ
แค่ล้างอย่างเดียวครับ
อ่าเนี่ยประเด็นที่หนึ่งคือเราล้างอย่างเดียวอย่างที่สองที่เราเจอหลังจากทดลองเสร็จแล้วเข้าแก๊สนิ่งแล้ว มีแก๊สรั่ว ที่หม้อต้มนะครับคราวนี้เราถอดมาเจอโซเลนอยด์ไหม้แล้วแตกแล้ว แล้วก็เจอแกนโซเลนอยด์รั่ว คราวนี้เราก็เปลี่ยนเรียบร้อย ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะลูกค้า
ครับ
ก็ต้องขอบคุณลูกค้านะครับมาจากลาดพร้าว มาซ่อมที่ร้านเราก็ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับมาดูอาการ โตโยต้า อัลติสนะครับจากลาดพร้าวนะครับ อาการรอบเดินเบาสั่นนะครับคันนี้มีเปลืองแก๊สมีอะไรไหมครับ ก็ มีเปลืองแก๊สด้วยนะครับ คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าเป็นมาได้สองเดือนกว่านะครับ ก็มีรอบโดดขึ้นมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเดินฟังเสียงท่อกันนะครับ จากฟังเสียงท่อนะครับจะมีรอบตัดนิดหน่อย ดู ปุ๊บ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 นะครับ แล้วลองถอดหัวฉีดออกมาล้างดูนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้มาล้างหัวฉีดนะครับ โตโยต้าอัลติสจาก ลาดพร้าวนะครับ <coughs> เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับคันนี้มีอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับ เริ่มล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ อืมก็หัวฉีดยังโอเคนะครับดูแล้วไม่ได้ดำมาก อืม จากที่เห็นว่าจะดำสุดน่าจะเป็นหัวที่หนึ่งนะครับดำที่สุด เดี๋ยวเราล้างกันก่อนนะครับสองครั้งครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ ไม่แน่ใจว่ามีการล้างมาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนน้ำที่สองนะครับถ้าไม่มีปัญหารั่วซึม ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองนะครับจากที่ดูก็มีหัวที่หนึ่งนะครับหัวนี้ออกมาค่อนข้างดำกว่าหัวอื่น เดี๋ยวเริ่มล้างน้ำที่สองกันนะครับ จากที่ดูก็โอเคดีขึ้นนะครับใสขึ้น ไม่ออกมาดำตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเราล้างกันอีกสองครั้งนะครับครั้งร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เดี๋ยวดูน้ำที่หนึ่งนะครับหลังจากล้างไป ก็ออกมาค่อนข้างดำนะครับมีเศษตะกอนค่อนข้างเยอะ ถ้ามีปัญหาดูแล้วหัวที่เสี่ยงที่สุดน่าจะเป็นหัวที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราล้างกันก่อนนะครับแล้วรอดูอีกทีตอนประกอบครับ เทสรั่วนะครับ โตโยต้าอัลติส
เราประกันขึ้นได้
โอเคครับไม่มีรั่วเดี๋ยวเอาไปเทสรถกันนะครับ